ยาเสพติดเป็นมหันตภัยที่ร้ายแรง ทำลายชีวิตของคน ทำให้สูญเสียอนาคตที่ดีไป และทำให้ประเทศชาติพัฒนาไปได้ช้า โรงเรียนของเราได้ตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด และได้จัดกิจกรรม เพื่อบอกให้นักเรียนได้ทราบถึงโทษของยาเสพติด ไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และประพฤติตัวเป็นเด็กดีของสังคมต่อไป
เมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2558 ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านแห่ประชานุกูล ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ได้จัดโครงการอบรมนักเรียนแกนนำป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยและโทษของยาเสพติด อีกทั้งสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้นักเรียนเข้าไปเกี่ยวข้องและยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกประเภท โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 50 คน ที่ได้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ ในการอบรมดังกล่าว มีนายสินสมุทรแสนสุข ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด และมีดร.ทักษิณ สิทธิศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแห่ประชานุกูล เป็นผู้กล่าวรายงาน และให้การต้อนรับ การอบรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปค.ที่ได้ส่งวิทยากร คือนายวิรัต สิงห์ไกลหาร เจ้าหน้าที่ชำนาญการ มาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการประกันภัย และการใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้อง นอกจากนี้ยังมีวิทยากรให้ความรู้จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 3 คือนายสฤษดิ์ วงศ์กาฬสินธุ์ นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด หลังจากเสร็จสิ้นการอบรม มีการตรวจปัสสาวะนักเรียนเพื่อหาสารเสพติด ผลการตรวจปรากฏว่าไม่พบนักเรียนที่ใช้สารเสพติดแต่อย่างใด
วันนี้ดิฉันได้เข้าร่วมอบรมนักเรียนแกนนำป้องกันยาเสพติด สนุกมากค่ะ ดิฉันจะนำความรู้ที่ได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และหลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติด ดิฉันจะนำความรู้ไปถ่ายทอดให้ชุมชน ได้ตระหนักถึงโทษและพิษภัยของสารเสพติดค่ะ วันนี้ดิฉันได้เข้าร่วมอบรมนักเรียนแกนนำป้องกันยาเสพติด ดิฉันได้ความรู้ในเรื่องของโทษและพิษภัยของสิ่งเสพติด ดิฉันคิดว่าปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในสังคมไทยล้วนมีสาเหตุมาจากสิ่งเสพติดเป็นส่วนใหญ่ แล้ววันนี้ดิฉันยังได้เรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหา และป้องกันยาเสพติดอีกด้วยค่ะ ดิฉันจะนำความรู้ที่ได้ไปสานต่อให้แก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และผู้ปกครองในชุมชน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต3และสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยที่ได้จัดการอบรมในวันนี้ พวกหนูขอสัญญาว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด จะเป็นคนดีของคุณครู พ่อแม่ และจะเป็นคนดีของประเทศชาติต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายทักษิณ สิทธิศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแห่ประชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต3โรงเรียนบ้านแห่ประชานุกูลเป็นโรงเรียนประถมศึกษาขยายโอกาส เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 250 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน การดำเนินการโครงการ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา โรงเรียนของเราได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2555 โดยได้ยึดนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ในกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ และ 5 มาตรการ ซึ่งอันดับแรกโรงเรียนของเรา ได้ดำเนินโครงการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน โครงการห้องเรียนสีขาว และโครงการสร้างภูมิคุ้มกัน ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้แก่กลุ่มนักเรียนวัยรุ่น จากนั้น เราก็มีการคัดกรองนักเรียน ซึ่งตลอดปีการศึกษาที่เราดำเนินงานมาตั้งแต่ปี 2555 ถึงปีการศึกษา 2556 เราได้เอาใจใส่แล้วมีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมจากหลายๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน กรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น ต่างก็มาทราบผล ต่างก็มาวิเคราะห์ปัญหาร่วมกัน ทำให้ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานจนประสบผลสำเร็จ เป็นที่ประทับใจ และ สามารถได้รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ จากโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขในระดับดีเด่นของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งผลงานนี้นำความภาคภูมิใจมาสู่พวกเรา คณะครูนักเรียน ผู้นำชุมชน ผู้นำท้องถิ่น คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองทุกคน ถึงแม้ว่าการดำเนินงานของเราจะบรรลุประสบผลสำเร็จจนได้รับรางวัลระดับประเทศ แต่งานในหน้าที่ที่รับผิดชอบ เพื่อลูกหลานของเรา ให้หลีกเลี่ยงห่างไกลจากยาเสพติด ให้ลูกหลานของเราเป็นคนดีของสังคม เป็นคนดีของประเทศชาติ เราจะต้องทำหน้าที่และดำเนินการโครงการนี้ตลอดไป ตราบใดที่พวกเรายังเป็นครูอยู่ณที่นี้ คิดว่าลูกหลานของเราก็จะเป็นคนดีของสังคมและของประเทศชาติอย่างถาวรสืบไป สวัสดีครับ
โรงเรียนบ้านแห่ประชานุกูล ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 3 กิจกรรมดังต่อไปนี้ 1. กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน เราได้จัดการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกภาคเรียน เพื่อให้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อทราบข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน และนำข้อมูลที่ได้มาคัดกรอง ให้เป็นนักเรียนในกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงสำหรับนักเรียนในกลุ่มเสี่ยง เราจะร่วมมือกันระหว่างคณะครูอาจารย์ และผู้ปกครองเพื่อหาแนวทางแก้ไข ให้มีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น 2. จัดโครงการอบรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา จัดให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เพื่อให้ความรู้ในเรื่องของพิษภัยและโทษของยาเสพติด และมีการร่วมมือกันระหว่างครูแดจากสถานีตำรวจภูธรใกล้บ้าน มาให้ความรู้และแนวโน้มของยาเสพติดในปัจจุบันนี้ หลังจากนั้นจะมีการตรวจหาสารเสพติดให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปรากฏว่าของโรงเรียนเรานั้นไม่พบสารเสพติดจากนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น 3. กิจกรรม To be Number One ทางโรงเรียนบ้านแห่ประชานุกูลจะมีการตั้งชมรม To be Number One โดยการเต้นแอโรบิกเพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ และมีบุคลิกภาพที่ดี แล้วก็รู้จักการกล้าแสดงออกในทางสร้างสรรค์ รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จากการร่วมมือกันดำเนินกิจกรรม หลายๆกิจกรรมของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นคณะครู ผู้ปกครองและชุมชนในเขตบริการของโรงเรียนบ้านแห่ประชานุกูล ทำให้นักเรียนได้รับความรู้ในเรื่องของโทษและพิษภัยของยาเสพติด อีกทั้งมีภูมิคุ้มกันที่จะป้องกันตัวเองไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทำให้โรงเรียนของเรานั้น นักเรียนทุกคนปลอดจากยาเสพติด นักเรียนเป็นคนดี เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติต่อไปในอนาคต
ทางโรงเรียนนะครับ ได้เห็นความสำคัญทางด้านกีฬา โดยเฉพาะนักเด็กมัธยมนะครับ ที่ ต้องการห่างไกลจากยาเสพติดก็หาวิธีที่จะให้นักเรียนมาเล่นกีฬา โรงเรียนก็ได้ส่งเสริมกีฬาต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลตะกร้อนะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราก็ได้เป็นตัวแทนได้ไปแข่งขันระดับ ต่างๆ ไม่ว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาได้จัดนะครับ และหน่วยงานอื่น ไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาล นะครับ ทางโรงเรียนก็ได้ส่งนักกีฬาไปแข่งขันและประสบความสำเร็จเรื่อยๆมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับ หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก็คือโรงเรียนได้ส่งเสริมให้นักเรียนนี่นะครับ ได้ทำ การเกษตรตามฤดูกาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำนาปลูกข้าวนะครับ แล้วก็นำผลผลิตสนับสนุนเกี่ยวกับอาหารกลางวันนักเรียน และก็ส่งเสริมให้นักเรียนนี่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ ช่วงหน้าแล้งก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังนี้นะครับ ก็สามารถที่จะไป ปลูกที่บ้านก็ได้นะครับ เรียนรู้จากการทำงานที่โรงเรียนนะครับ เพราะว่ามันสำปะหลังนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ อย่างหนึ่ง แล้วก็ต้นทานตะวันที่เห็นอยู่หน้าโรงเรียนนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่นักเรียนได้ทดลองการปลูก แล้วก็ใช้เวลาว่างนะครับอย่างจริงจังอย่างเต็มที่นะครับนะอันนี้คือหลักเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสำหรับอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรม ดนตรีนะครับทางโรงเรียนของเรามีบุคลากรทางด้านดนตรีนะครับ โรงเรียนของเรานะครับ ก็จะสอนดนตรีนะครับ ซึ่งมีดนตรีพื้นบ้านนะครับ และก็ดนตรีสากล นักเรียนพวกนี้นะครับ ให้ความสนใจมากไม่ว่าตอนเที่ยงหรือหลังเลิกเรียนคุณครูก็จะสอนให้เด็กพวกนี้นะครับ ก็จะไปขยายผลที่บ้านไปต่อยอดที่บ้านนะครับ ก็คือเขาในหมู่บ้านเขาก็จะมีวงกลองยาวนะครับ ซึ่งวงกลองยาวของหมู่บ้านแห่นี้นะครับ หลายๆหมู่บ้านมาจ้างไปแสดงนะครับ นักเรียนของเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ไปแสดงด้วย แล้วก็มีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ที่ผมได้กล่าวมานี้นะครับ เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้ห่างไกลยาเสพติดนะครับ
จากการร่วมมือของหน่วยงานต่างๆ การทุ่มเทของคณะครู ผู้ปกครอง ชุมชน ช่วยกันสอดส่องดูแลบุตรหลาน ให้ห่างไกลจากยาเสพติด ส่งผลให้โรงเรียนบ้านแห่ประชานุกูล เป็นโรงเรียนที่ปลอดจากสารเสพติด 100% เป็นการสนองนโยบายของภาครัฐ ในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี เป็นคนเก่ง เป็นคนดี และเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศชาติต่อไป จุฑามาศ บุญชัย รายงาน